สวัสดีค่ะ วันนี้ภาษาไทยเราไปเรียนวรรณคดีกันนะคะนักเรียน วรรณคดีวันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนในเรื่องของโคลงโลกนิตินะคะ ตามคุณครูมา เราจะอ่านว่าโคลงโลกนิตินะคะนักเรียนไม่ใช่นิตินะคะ คำว่านิติแปลว่ากฎหมายหรือแบบแผน ดังนั้นโคลงโลกนิติจึงหมายถึงโคลงที่ว่าด้วยเรื่องของกฎของโลก ถือเป็นวรรณคดีคำสอน เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต เน้นการเตือนสติผู้อ่าน โดยกล่าวถึงความเป็นจริงที่เกิดขึ้นกับมนุษย์ค่ะ โคลงโลกนิติเป็นสุภาษิตเก่าแก่ที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ ซึ่งไม่ทราบผู้แต่งแต่คาดว่าเป็นนักปราชญ์ในสมัยกรุงศรีอยุธยา ได้เลือกคาถาสุภาษิตภาษาบาลีหรือสันสกฤตจากคัมภีร์ต่างๆ มาแปลรวมกันแล้วเราก็เรียกว่าโคลงโลกนิตินะ ต่อมาในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่ 3 ของเรานะคะ ได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ชำระโคลงโลกนิติขึ้นมาใหม่ โดยมอบหมายให้สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาเดชาดิศรเป็นผู้ชำระเพิ่มเติมขึ้นมาใหม่ ให้ประณีตและไพเราะ เพราะของเก่าที่คัดลอกกันต่อๆมานั้น ถ้อยคำผิดพลาดเป็นจำนวนมากนะคะ เพราะฉะนั้นสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาเดชาดิศรก็คือผู้ที่ชำระหรือ คัด เพิ่มเติมนะ เนื้อหาในโคลงโลกนิติขึ้นมาใหม่ นะเพราะคัดลอกต่อๆกันมานะมีถ้อยคำที่ผิดพลาดนะคะมาก ดูต่อไปค่ะนักเรียน ลักษณะคำประพันธ์นะแต่งด้วยโคลงสี่สุภาพ หรือ โคลงชนิดหนึ่งที่นิยมแต่งกันมาเนื่องด้วยเสน่ห์ในการบังคับของโคลงสี่สุภาพก็คือจะมีเสียงเอกและเสียงโทนะคะ เพราะฉะนั้นโคลงโลกนิติก็คือ คำประพันธ์นะคะที่ใช้แต่งในวรรณคดีเรื่องนี้ก็คือโคลงสี่สุภาพค่ะ โคลงโลกนิติที่สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาเดชาดิศรทรงชำระไว้มีทั้งหมด 408 บท สำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เราจะมาเรียนกันทั้งหมด 12 บทนะคะ จุดประสงค์ในการแต่งโคลงโลกนิติก็คือเป็นข้อคิดเตือนใจให้ข้อเสนอแนะที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมของคนในสังคม มุ่งสอนให้คนเป็นคนดีและปฏิบัติตนได้อย่างถูกต้องในสังคม นำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน และก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะนักเรียน นี่คือจุดประสงค์ของโคลงโลกนิตินะคะ ภาพนี้คือแผ่นศิลาจารึกโคลงโลกนิติที่ประดับไว้รอบบริเวณวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามค่ะ นักเรียนดูภาพนะคะ ดูต่อไปค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างสมุดไทยนะคะ ที่คุณครูนำภาพมาให้นักเรียนดูนะคะ ในโคลงโลกนิตินะ เรามาเริ่มเลยนะคะสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ที่เราคัดมาให้เรียนทั้งหมด 12 บทนะคะ โคลงโลกนิติ 12 บท ดูบทแรก ปลาร้าพันห่อด้วยใบคา ใบก็เหม็นคาวปลาคละคลุ้ง คือคนหมู่ไปหาคบเพื่อนพานา ได้แต่ร้ายร้ายฟุ้งเฟื่องให้เสียพงนะคะ เป็นคำประพันธ์แบบโคลงสี่สุภาพนะ ส่วนคำศัพท์ในด้านขวามือนักเรียนก็แปลเองนะคะว่าใบคาหมายถึงอะไร คละคลุ้งคืออะไร คุณครูนำความหมายของคำศัพท์ในบทนี้เอามาให้นักเรียนได้ศึกษาด้วยนะคะ พาน ฟุ้ง พงนะ ส่วนความหมายด้านล่างของโคลงโลกนิติบทนี้ก็คือปลาร้ามีกลิ่นที่เหม็น เมื่อเรานำใบคาไปห่อกลิ่นของปลาร้าก็จะติดใบคาไปด้วยเช่นกันนะคะ เปรียบเหมือนเราคบเพื่อนที่ไม่ดี เราก็จะได้รับแต่สิ่งที่ไม่ดีทำให้เสียชื่อวงตระกูล เพราะฉะนั้นข้อคิดของโคลงโลกนิติบทนี้คือ อย่าคบเพื่อนที่ไม่ดีนะคะ ดูบทต่อไปค่ะ ใบพ้อพันห่อหุ้มกฤษณา หอมระรวยรสพาเพลิดด้วย คือคนเสพเสนหานักปราชญ์ความสุขทราบรือม้วย ดุจไม้กลิ่นหอมนะคะ แน่นอนคำศัพท์ก็อยู่ด้านขวามือ มีพ้อ มีกฤษณา มีระรวย มีเสพ มีเสนหา นักปราชญ์และลือม้วย นักเรียนก็ดูความหมายด้วยนะคะ ความหมายของโคลงโลกนิติบทนี้คือกฤษณาเป็นไม้เนื้อหอม เมื่อนำใบพ้อมาห่อ กลิ่นหอมก็จะติดใบพ้อไปด้วย เช่นเดียวกับการคบคนดี คนที่มีความรู้ เราก็จะได้พบแต่ความสุขนะคะ ไม่มีที่สิ้นสุด ข้อคิดของโคลงโลกนิติบทนี้คือ ให้เลือกคบเพื่อนที่ดีค่ะนักเรียน ดูบทต่อไปค่ะ ผลเดื่อเมื่อสุกไซมีพัน ภายนอกดูแดงฉันชาติบ้าย ภายในย่อมแมลงวันหนอนบ่อน ดุจดังคนใจร้ายนอกนั้นดูงามนะคะ นักเรียนดูคำศัพท์พัน ชาติ บ้าย บ่อนนะคะ ด้านขวามือนะมีคำศัพท์ประกอบนะคะ ความหมายของโคลงโลกนิติบทนี้ก็คือ ผลมะเดื่อเมื่อสุกแล้วจะมีสีแดงสวยงามมาก แต่เมื่อผ่าดูข้างในจะมีหนอนชอนชัยอยู่ เหมือนคนบางคนที่หน้าตาดูดีแต่จิตใจร้าย ข้อคิดของโคลงโลกนิติบทนี้คือ การดูคนหรือคบคนอย่ามองเพียงแค่ภายนอก เพราะคนที่ภายนอกดูดีแต่ภายในหรือจิตใจอาจจะเป็นคนใจร้ายได้นะคะ ดูบทต่อไปค่ะ ยางขาวขนเรียบร้อยดูดี ภายนอกหมดใสสีเปรียบฝ้าย กินสัตว์เสพปลามีชีวิต เฉกเช่นชนชาติร้าย นอกนั้นนวลงามนะคะคำศัพท์ก็จะมียางหมายถึงนกกระยางนั่นเองนะคะมีเสพมีเฉกนะคะนี่นักเรียนดูความหมายของคำศัพท์ด้านขวามือ ส่วนความหมายของโคลงโลกนิติบทนี้ก็คือ นกกระยางมันมีขนที่ดูดีขาวเรียบร้อยนะคะเหมือนปุยฝ้ายเลยแต่ชอบกินของสดๆปลาสดๆที่ยังมีชีวิตอยู่เช่นเดียวกับคนที่นิสัยไม่ดีแต่ภายนอกทำตัวดี นะคะข้อคิดของโคลงโลกนิติบทนี้คือดูคนอย่ามองแค่เพียงภายนอกเพราะภายนอกดูดีแต่ภายในเป็นคนที่มีนิสัยชั่วร้ายได้นะคะนี่ก็คือการคบคน นะคะดูบทต่อไปค่ะ รูปแร้งดูร่างร้ายรุงรัง ภายนอกเพียงพึงชังชั่วช้า เสพสัตว์ที่มรณังณฤโทษ ดังจิตสาธุชนกล้ากลั่นสร้างทางผลนะคำศัพท์ก็จะมีแร้งหมายถึงนกแร้งนั่นเองมีมรณังมีสาธุชนและกลั่น ส่วนความหมายของโคลงโลกนิติบทนี้คือแร้งเป็นสัตว์ที่มีหน้าตาน่าเกลียดนะนกแร้งนะคะนักเรียนจะกินซากสัตว์ที่ตายแล้วเป็นอาหารจะไม่เบียดเบียนชีวิตของสัตว์อื่นเปรียบเหมือนคนที่ภายนอกดูไม่ดีเลยแต่จิตใจเป็นคนที่สร้างแต่กุศลสร้างความดี ข้อคิดของโคลงโลกนิติบทนี้คือการดูคนหรือคบคนอย่ามองแค่เพียงภายนอกเพราะคนที่ภายนอกดูไม่ดี นะ แต่จิตใจข้างในของเขาเป็นคนดีนะคะอันนี้เป็นเรื่องของการคบคนเช่นกัน ดูบทต่อไปค่ะ เป็นคนควรรอบรู้สมาคม สองประการนิยมกล่าวไว้ หนึ่งพาลหนึ่งอุดมนักปราชญ์สองสิ่งนี้จงให้เลือกรู้สมาคม สมาคมคือการคบค้าอุดมคือ มากมายสมบูรณ์นั่นเองนะคะความหมายของโคลงโลกนิติบทนี้คือมนุษย์ต้องรู้จักเลือกคบคนเพราะปกติจะมีคนอยู่สองประเภทสองแบบก็คือคนไม่ดีกับคนดีนั้นซึ่งสองประเภทนี้เราต้องเลือกคบคนดีนั่นเองนะคะ ข้อคิดของโคลงโลกนิติบทนี้คือการรู้จักเลือกคบคนหรือคบเพื่อนนะมีคนอยู่สองแบบคือดีกับไม่ดีเราต้องเลือกคบคนดีนะคะนักเรียน บทต่อไปค่ะนาคีมีพิษเพียงสุริโย เลื้อยบ่อทำเดโชแช่มช้า พิษน้อยหยิ่งโยโสแมลงป่อง ชูแต่หางเองอ้าอวดอ้างฤทธีคำศัพท์ก็จะมีนาคีมีสุริโย มีเดโชโยโสแมลงป่องและฤทธีนะคะนักเรียนดูความหมายด้วย ความหมายของโคลงโลกนิติบทนี้ก็คืองูเป็นสัตว์ที่มีพิษมากเหมือนกับเปรียบเทียบพิษก็คือความร้อนของดวงอาทิตย์เลยแต่จะเลื้อยช้าๆไม่แสดงอำนาจ แต่เจ้าแมลงป่องซึ่งมีพิษเพียงน้อยนิดเวลาจะเดินไปไหนก็ชูแต่หางตัวเองตลอดเวลาเพื่ออวดอำนาจของตนเองนะนี่คือความหมายนะคะส่วนข้อคิดของโคลงโลกนิติบทนี้คือไม่ควรอวดอ้างตนเองว่ามีอำนาจเหนือผู้อื่นเพราะอาจจะมีคนอื่นที่มีอำนาจเหนือเราได้เช่นกันค่ะนักเรียน ดูบทต่อไปค่ะ เสียศีลสงวนศักดิ์ไว้วงหง เสียศักดิ์สู้ประสงค์สิ่งรู้ เสียรู้เร่งดำรงความสัตย์ไว้นา เสียสัตย์อย่าเสียสู้ชีพม้วยมรณานะคะด้านขวามือมีคำศัพท์หลากหลายคำนะคะในบทนี้นะนักเรียนดูมีศีลมีสงวนมีวงมีหงมีประสงค์ดำรงสัตย์และม้วยกับมรณานะคะดูความหมายด้วยนะคะนักเรียน ความหมายของโคลงโลกนิติบทนี้คือหากเราต้องเลือกระหว่างทรัพย์สินกับศักดิ์ศรี เราควรเลือกศักดิ์ศรี แต่ถ้าต้องเลือกศักดิ์ศรีกับความรู้เราต้องเลือกความรู้ แต่ถ้าเป็นความรู้กับความซื่อสัตย์เราต้องยอม แต่เสียความรู้เสียรู้เพื่อรักษาความซื่อสัตย์ไว้แต่ถ้าหากต้องเสียความสัตย์เรายอมตายเสียดีกว่าเพราะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดในโคลงบทนี้คือ ต้องรักษาความซื่อสัตย์นะคะ แม้กระทั่งชีวิตถ้าจะแลกกับความซื่อสัตย์ต้องยึดมั่นความซื่อสัตย์ไว้ความซื่อสัตย์เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะนี่คือความหมายของโคลงโลกนิติบทนี้ ดูบทต่อไปค่ะ งาสารลือห่อนเหี้ยนหดคืน คำกล่าวสาธุชนยืนอย่างนั้น ทุรชนกล่าวคำฝืนคำเล่า หัวเต่ายาวแล้วสั้นเล่ลิ้นทรชนคำศัพท์ด้านขวามือก็จะเป็นสารแปลว่าช้างห่อนเหี้ยนทุรชนเล่และทรชนดูความหมายประกอบไปด้วยนะคะนักเรียน ความหมายของโคลงโลกนิติบทนี้คือ งาช้างเมื่อมันงอกแล้วจะไม่มีวันหดคืนหรือหายไป เปรียบได้กับคนดีที่ยึดมั่นในคำพูดของตนเองจะไม่มีการพูดกลับไปกลับมานะแต่ในทางกลับกันคำพูดของคนที่ไม่ดีมักกลับกรอกเชื่อถือไม่ได้เปรียบเหมือนหัวเต่าซึ่งจะผลุบเข้าผลุบออกอยู่ตลอดเวลานะคะ ข้อคิดคือคำพูดของคนดีจะเชื่อถือได้ ไม่มีกลับกรอกไม่กลับไปกลับมาแต่คำพูดของคนไม่ดีเชื่อถือไม่ได้นะคะเปรียบเหมือนหัวเต่าผลุบเข้าผลุบออกนะดูบทต่อไปค่ะ ความรู้ผู้ปราชญ์นั้นนักเรียน ฝนทั่งเท่าเข็มเพียรภายหน้า คนเกียจเกลียดหน่ายเวียนวนจิต กลอุทกในตะกร้าเปี่ยมล้นลือมีคำศัพท์ก็จะมีทั่งซึ่งหมายถึงแท่งเหล็กมีภายหน้ามีกลมีอุทกแล้วก็เปี่ยมนะคะนักเรียนดูความหมายตามไปด้วยส่วนความหมายของคำประพันธ์หรือโคลงโลกนิติบทนี้ก็คือคนที่มีความรู้มีความเพียรในการแสวงหาความรู้จะเป็นคนขยันหมั่นเพียร นะคะเปรียบเหมือนฝนทั่งให้เป็นเข็มก็คือเหล็กใหญ่ๆสามารถฝนให้เป็นเข็มเล็กๆได้คือมีความเพียรแต่คนเกียจคร้านทำอะไรก็ไม่สำเร็จเหมือนกับการนำตะกร้าซึ่งมันมีรูไปตักน้ำตักอย่างไรก็ไม่ได้น้ำมาเต็มนะคะนี่คือความหมายของคำประพันธ์บทนี้นะข้อคิดก็คือสอนให้เป็นคนที่มีความขยันหมั่นเพียรเพราะคนขยันจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะคะนี่คือความหมายของโคลงโลกนิติบทนี้ ดูบทต่อไปค่ะความรู้ดูยิ่งล้ำสินทรัพย์ คิดค่าควรเมืองนับยิ่งไซ เพราะเหตุจักอยู่กับกายอาตมานาโจรจักเบียนบ่ได้เร่งรู้เรียนเอา คำศัพท์ขวามือของเราก็จะมีคำว่าล้ำมีคำว่าอาตมามีเบียนมีบ่อนะคะนักเรียนดูความหมายประกอบไปด้วย ส่วนความหมายของโคลงโลกนิติบทนี้ก็คือความรู้นั้นมีค่ามากกว่าทรัพย์สินเงินทองซึ่งความรู้นั้นไม่สามารถจะนำมานับให้เป็นจำนวนได้ เป็นความรู้ที่จะติดตัวกับเราไปตลอดไม่ว่าโจรหรือใครก็ไม่สามารถที่จะมาขโมยความรู้จากตัวเราไปได้ ข้อคิดก็คือความรู้เป็นสิ่งที่มีค่ามากดังนั้นเราควรศึกษาหาความรู้ใส่ตัวเองค่ะนักเรียน ดูบทต่อไปค่ะ เว้นวิจารณ์ว่างเว้นสดับฟัง เว้นที่ถามอันยังไปรู้ เว้นเล่าลิขิตสังเกตว่างเว้นนา เว้นดังกล่าวว่าผู้ปราดได้หรือมีนะคำศัพท์ก็จะมีวิจารณ์สดับลิขิตและปราชญ์นะคะดูความหมายประกอบด้วยส่วนความหมายของโคลงโลกนิติบทนี้ก็คือ เว้นจากการแสดงความคิดเห็นเว้นจากการฟังเว้นจากการถามในสิ่งที่ตนเองไม่รู้เว้นจากการขีดเขียนเว้นจากการสังเกตการเว้นดังกล่าวถือว่าไม่ใช่ผู้ที่มีความรู้หรือผู้มีความรู้ไม่ควรทำ นะคะข้อคิดก็คือต้องเป็นคนที่รู้จักฟัง ต้องถามเมื่อไม่เข้าใจต้องสังเกตสิ่งต่างๆรอบตัวแล้วก็หมั่นฝึกหัดขีดเขียนเพื่อให้ตนเองมีความรู้เราเรียกว่าหัวใจนักปราชญ์นั่นเองนะคะฟังถามสังเกตแล้วก็เขียนนะคะนี่คือหัวใจของนักปราชญ์หรือผู้รู้นะคะ คุณค่าของวรรณคดีในเรื่องนี้คือโคลงโลกนิติจะมีความโดดเด่นในการใช้อุปมา อุปมาก็คือการเปรียบเทียบเพื่อเห็นภาพได้อย่างชัดเจนนำสิ่งที่ มีอยู่ในธรรมชาติมาเปรียบเทียบนะคะให้ผู้อ่านเห็นถึงความแตกต่างและสามารถเข้าใจได้ง่ายนะคะนี่คือคุณค่าของวรรณคดี นะ มาดูข้อที่1นำธรรมชาติและสิ่งใกล้ตัวมาใช้เปรียบเทียบเมื่อสักครู่บอกว่าแล้วนะว่านำธรรมชาติหรือสิ่งที่อยู่ในธรรมชาติซึ่งมนุษย์เราสามารถเห็นได้เอามาเปรียบเทียบนะคะอย่างเช่นการนำงาช้างหรือคอของเต่ามาเปรียบเทียบกับคำพูดของคนดีกับคนไม่ดีทำให้เราเห็นภาพชัดเจนนะคะนี่คือคุณค่าข้อแรกดูข้อต่อไปค่ะ ข้อที่2ใช้คำเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดเจนเกิดความเข้าใจง่ายเช่นนำผลมะเดื่อนะที่มีสีแดงมาเปรียบเทียบกับคนที่ภายนอกดูดีแต่ข้างในไม่ดีนะคะนี่คือการคุณค่าในเรื่องของการใช้คำมาเปรียบเทียบนะคะนักเรียน ข้อ3คุณค่าในข้อที่3ก็คือใช้คำเข้าใจง่ายอ่านแล้วเข้าใจได้ทันทีว่าบทประพันธ์นี้สอนอย่างไรหรือมีความหมายอย่างไรนะคะนี่คือคุณค่าของวรรณคดีในเรื่องโคลงโลกนิติ ข้อที่4เป็นการเปรียบเทียบให้เห็นความแตกต่างนะเปรียบเทียบคนที่มีอำนาจนะไม่อวดอ้างตนเองนะอย่างเป็นงูนะที่มีพิษร้ายแต่คนที่มีอำนาจเพียงน้อยนิดแต่ชอบแสดงอำนาจนะให้คนอื่นได้เห็นเปรียบเหมือนแมลงป่องนะคะนี่รู้จักการเปรียบเทียบนะคะคุณค่าในข้อที่4ค่ะนักเรียน ด้านข้อคิดนะคะคุณค่าในด้านข้อคิด โคลงโลกนิติเป็นวรรณคดีที่แต่งขึ้นมุ่งให้เป็นข้อคิดเตือนใจให้ข้อเสนอแนะที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมของคนในสังคม มุ่งสอนให้คนเป็นคนดีและปฏิบัติตนอย่างถูกต้องในสังคมดังนั้นบทประพันธ์ทุกบทจึงมีข้อคิดมีคติเตือนใจสอดแทรกอยู่ให้ผู้อ่านได้ข้อคิดข้อเตือนใจนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะนี่คือคุณค่าของวรรณคดี ช่วงทบทวนความรู้นะ จะเป็น ข้อคำถามนะคะข้อคำถามนี้คุณครูจะนำไปใส่ในใบงานให้นักเรียนได้ทำนะคะแล้วก็ส่งครูนะคะมีข้อคำถาม อยู่ข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4และ ข้อที่5นะคะซึ่งคุณครูจะนำใส่ในใบงานให้นักเรียนได้ทำนักเรียนก็ทำในใบงานเลยนะคะแล้วก็จะมีคำถามแนบท้ายไปอีกนะนักเรียนทำส่งครูแล้วพบกันชั่วโมงหน้าค่ะ